ให้ชั่วโมงเรียนลดลง และหลักสูตรด้วยตอนนี้มีหลายวิชาใช่ไหมน้องก้าวที่เราแบบเรียนไปแล้วก็ไม่เข้าใจไม่รู้ว่าจะเรียนไปทำอะไร
แบบบางวิชามันก็คือแบบไม่รู้จะเรียนไปทำไม
ใช่ไหมล่ะ
เช่นเช่นเช่นวิชาอะไร
ใช่ไหมล่ะ
ตรงได้ไหมฮะ ลูกเสือ
น้องก้าวไกลจริงๆด้วยนะ
นี่แหละค่ะ เราเลยต้องปรับหลักสูตรเปลี่ยนหลักสูตรใหม่ภายในระยะเวลาหนึ่งปี ต้องเป็นหลักสูตรที่เน้นการทำงานได้จริงนะคะ ทั้งทักษะในการแก้ปัญหาทักษะในการทำงานเป็นทีมต่างๆเหล่านี้มันถึงจะเป็นสิ่งที่จะทำให้น้องก้าวเนี่ยรู้สึกว่าตอบโจทย์มากกว่าวิชาลูกเสือ ถูกไหมคะ เปลี่ยนลูกเสือเป็นวิชาเอาตัวรอดได้ ไม่ต้องไปวันทยาหัดแบก ไม้พลองเนาะเราเรียนวิชาที่จะเอาตัวรอดได้เวลาที่เราต้องตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแบบนี้ ถึงจะเป็นนโยบายการศึกษาที่ถูกใจน้องก้าวถูกใจไหมคะ เย้